สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพของเพื่อนคนฟูอย่างแมว มาฝากค่ะ กับหัวข้อ สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโรคหัวใจในแมว โรคนี้อาจดูไกลตัว แต่ความจริงแล้วใกล้กว่าที่คิด หนึ่ง โรคหัวใจในแมวพบได้บ่อยกว่าที่คิด โรคหัวใจในแมว เช่น โรคกล้ามเนื้อหัวใจหนา หรือ Hypertrophic Cardiomyopathy เป็นโรคที่พบได้บ่อย โดยเฉพาะในแมวพันธุ์เมนคูนหรือแมวเปอร์เซียค่ะ สอง อาการเริ่มต้นอาจสังเกตได้ยาก แมวที่ป่วยอาจจะไม่มีอาการชัดเจนในช่วงแรก แต่สัญญาณที่ควรสังเกตคือ การหายใจลำบาก เหนื่อยง่าย หรือขนหยุดเงางามค่ะ สาม การตรวจสุขภาพประจำปีช่วยได้ การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งสำคัญ เพราะช่วยตรวจพบโรคหัวใจในระยะแรก และเริ่มการรักษาได้ทันที สี่ โรคหัวใจอาจเกิดพันธุกรรม แมวบางสายพันธุ์มีความเสี่ยงสูงจากพันธุกรรม ดังนั้นหากคุณเลี้ยงแมวสายพันธุ์พิเศษ ควรพาไปตรวจสุขภาพหัวใจสม่ำเสมอค่ะ ห้า ความเครียดส่งผลต่อสุขภาพหัวใจ แมวที่เครียดบ่อยๆหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม อาจมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจเพิ่มขึ้น หก การหายใจผิดปกติเป็นสัญญาณอันตราย หากสังเกตว่าแมวหายใจเร็ว หรืออ้าปากหายใจ ควรรีบพาไปพบสัตวแพทย์ทันที เพราะอาจเป็นสัญญาณของหัวใจล้มเหลว การรักษาโรคหัวใจในแมวมีหลายวิธี เช่น การใช้ยา การควบคุมอาหาร หรือแม้แต่การผ่าตัดในกรณีที่จำเป็น แปด อาหารเป็นส่วนสำคัญ การให้อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการเหมาะสม ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจในแมวได้ค่ะ เก้า อายุมากขึ้น ความเสี่ยงเพิ่มขึ้น แมวที่มีอายุมากกว่า เจ็ด ปีขึ้นไป มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจมากกว่าแมววัยเด็ก ดังนั้น อย่าละเลยการตรวจสุขภาพในวัยนี้นะคะ สิบ การดูแลแมวช่วยยืดอายุของเขา การดูแลแมวด้วยความรัก ใส่ใจสุขภาพ และพาไปตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ จะช่วยให้เขาอยู่กับเราไปได้นานขึ้นค่ะ สุขภาพหัวใจที่แข็งแรงของแมว เริ่มต้นที่ความใส่ใจของเรา พบกันใหม่ครั้งหน้ากับสาระดีๆ เพื่อคนรักแมวค่ะ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเรานะคะ